สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เล็กสิมา ตำกุ้งฝอยใส่บักกอกค่ะพี่น้อง พอดีว่าเล็กไปเฮ็ดงานแล้วเก็บผักไปฝากพี่คนไทยเพิ่น เพิ่นไปอันตกอันเพิ่นไปเขาเอิ้นอีหยังไปดักกุ้งค่ะพี่น้องเพิ่นได้มาเพิ่นเลยแบ่งให้เล็กค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะคน อยู่ต่างแดนมีหยังกะ พึ่งพาอาศัยกันเนาะค่ะเนาะ พอดีว่าเล็กแบ่งผักให้เพิ่นเพิ่นก็เลยแบ่งกุ้งให้เล็กมา เดี๋ยวมื้อหน้าเล็กสิพาไปเบิ่งดอกค่ะว่า ดักแบบใดอยู่สวีเดนนี่ มันสอนบ่ได้คือบ้านเฮาดอกค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเล็กให้เบิ่งจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะกุ้ง ที่เพิ่นให้มาค่ะกุ้งสดๆกุ้งฝอยกุ้งทะเลได้ค่ะบ่แม่นกุ้งน้ำจืด กุ้งทะเล กะมีผักกินกับค่ะอันนี้ผักอัน ผักกฐินเด้อค่ะแต่ว่าอัน เขาเอิ้นกฐินบ่บ่จักแต่ว่ามันคล้ายๆมันออกหวานๆ เยือกแอดเพิ่นว่าชื่อสวีเดนมันมีดอกนำค่ะนี่ นี่ ต้นมันน้อยๆนำป่าเดี๋ยวเล็กสิพาไปเก็บดอกมือใหม่ อันนี้ก็ต้นหอม ผักอันผักขะแยะ สะระแหน่ อันนี้ผักแพรวเล็กปลูกไว้น้อยเดียวเล็กก็ได้มาใส่นำค่ะพี่น้อง บักกอกอยู่เมืองนอกประหยัดประหยัดพี่น้องเดี๋ยวเล็กสิใส่น้อยเดียว นี่แหละค่ะเอามาตำกันเลย ปลาร้าตัวสำคัญ นี่ มันบ่หลายใส่พริกป่นน้อยเดียวก็พอย่านมันเผ็ด พริกป่น ใส่ชูรสลงไปนำ ไผมักน้อยใส่น้อยไผมักหลายใส่หลายพี่น้อง ข้าวคั่ว นี่จ้ะใส่ข้าวคั่วลงไปแล้วก็ ใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะ ใส่กุ้ง บางตัวก็ยังเป็นอยู่ค่ะดินแดวๆอยู่ เป็นอยู่ค่ะตกมาใหม่ๆ ใส่บักกอกลงไปหน่อยนึง ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ตัวสำคัญ ปลาร้าเล็กเฮ็ดเองเด้นี่ ปลาร้า ใส่นิดเดียวก่อนอย่ามันเค็ม ใส่บักนาวน้ำขาน้อยหนึ่ง ตามบัด เสร็จแล้วใส่หอมค่ะ ใส่หอมลงไป ซิมเบิ่งบัดนี้ค่ะ อืมแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกินต่อเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ก้อยกุ้ง นี่จ้ะ ก้อยกุ้งเมื่อกี้ ตำกุ้งใส่บักกอก กินข้าว บ่ต้องเว้าหลาย กินเลย ข้าวเหนียวร้อนๆ แซ่บบ่ อืม อืม มันคือผักกระถินพี่น้อง แซ่บ หอมอัน หอมผักอัน ผักสะระแหน่กับ ผักแพรวพี่น้อง แซ่บ จังว่าบุญพี่น้องเอ้ยบ่ได้คิดฮอดบ้าน พอดีเลย อยากกิน อากาศมันเริ่มดีแล้ว มันไปหาตกได้ อืม มันละเข้ากันพี่น้องผักอันนี้ กับก้อยกุ้ง กระเทียมพี่น้อง กระเทียมอีกแบบหนึ่งกระเทียมต้น เก็บเอาน้ำปลา อืม ต้นนั้นขึ้นช่ายสวีเดน เล็กบ่ถนัดข้าวเหนียวพี่น้อง โดนๆกินเทื่อแต่ก็มักกินอยู่ แต่ว่ากินติดมือ กินข้าวเหนียวบ่เก่ง คนอีสานอยู่แต่ว่ากินบ่เก่ง อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บๆนำกัน อืม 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 นี่ค่ะ มันอ่อนๆ มันออกรสชาติหวานๆพี่น้อง เยือกแอด สวีเดน เดี๋ยวมื้อใหม่สิพา พี่น้องไปเบิ่งดอกว่าต้นเป็นแบบใด อืม ข้าวก็ติดมือ อืม ต้นอันนี้เข้ากันดีคักพี่น้อง กับอันก้อยกุ้ง อืม อืม แซ่บหลายพี่น้องเกลี้ยงเลย มันไม่ดอกครับ ต้นมันลักษณะต้นมันเด้อ แซ่บพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้อง ชีวิตเมืองนอกกับชีวิตบ้านนอกบ่ต่างกันดอกค่ะ หาอยู่หากินคือกัน คันมีให้หากินแบบนี้มันก็บ่ค่อยคิดฮอดบ้านปานใดเนาะพี่น้องเนาะ กินแซ่บๆนำกันพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เล็กนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ